สวัสดีครับ พ้อผมมาเลยครับ บัณฑิต ทองชุมครับ ใส่แล้วนะครับ ลงมาได้เลยสามหลัง พ้อหนูใหญ่พี่น้อง นี่ครับ มีสองทางใหม่ๆ เลย บ่วงครับ เลยให้เบิ่งฮังหนู ฮังหนูหรือรูหนูนะครับ นะ นี่คือหนูใหญ่เลยพี่น้อง ใหม่ๆ เลยนะครับ ดินยังชุ่มๆ อยู่ ม้วนแห้งก็มีนะครับ เสียงมันยังมีโตหนูอยู่นะครับ ทางเที่ยวยังใหม่ๆ อยู่พี่น้อง นี่ คันหนูใหญ่สิขวยใหญ่ ก้อนขี้ดินที่ใหญ่ ที่เป็นขวดฮูขึ้นมา คันหนูท้องขาวสิเป็นขวยน้อยๆ มันสิขวยใหญ่แต่ว่าก้อนดินน้อย แตกต่างกันตัวนะครับเนาะ นี่ให้พี่น้องเบิ่ง สังเกตเบิ่งนะครับ นี่คือขวยหนูใหญ่ หนูพุก หนูแผงนะครับ หนูแผง หนูพุกนั่นแหละ คล้ายกัน ข้างหลังสิแข็ง คันเป็นหนูแผงเนาะ คันหนูพุกก็สิบ่แข็งครับ หลังๆ มันสิเป็นนิ่มๆ เนียนๆ ไปเลยนะครับ หนูใหญ่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิอ้อมเอา อ้อมเอาก่อนนะครับ ได้สามหลังแล้ว นี่เฮ็ดหมายไว้เรียบร้อยนะครับ คันบ่มัดหมายไว้มันสิลืมนะครับ คลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งทางหน้าเนาะ ผมบ่ได้ให้เห็นหน้า เพราะว่ามันแดดสะท้อนครับ ฮูใหญ่อยู่นะครับ โอ้ย ทางใหม่ๆ เลยพี่น้อง คันแทนาขาดบักใหญ่เลยนะครับ ผมสิอ้อมอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ มีโตแท้เลยแหละ ใหม่ๆ อยู่นี่ ครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ ไปพ้อคลิปหน้าครับผม สบายดีครับ